ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้มีปัญหาว่าราคาสูงหรืออะไร เพราะว่ามันสมราคาอยู่แล้วเนาะจริงๆ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
35 ก็ดูถูกจังนะคะเหมือนแบบ
น้อยแล้วบางทีตามสูตรจะนิดน้อยนิดหนึ่งก็คือแบบว่าครึ่งถุงใช่ไหมค่ะบางคนเขาไม่อิ่มไงเราเขาชอบเยอะๆเราก็เลยใส่ให้เขา
อืม ค่ะ อ๋อ เราก็เลยเพิ่ม
ขายดีกว่าเดิม
ขายดีกว่าเดิมโอ้ดีมากเลยค่ะนะคะ
<chuckles>
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าส่วนใหญ่เพราะว่าสาขานี้ก็เปิดมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีลูกค้าประจำเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมา
อืม ส่วนใหญ่ก็จะมาเยอะอยู่นะคะ
ใช่ๆค่ะ
เดี๋ยวยังไงฝนให้พี่ช่วยฝากร้านหน่อยเผื่อคนที่เขาชมคลิปของเราในช่องทางของ Wat Cafe แล้วอยากจะมาอุดหนุนค่ะเชิญค่ะ ฝากร้านได้เลยค่ะ
ก็
<laughs>
<chuckles> พูดไม่เป็นอะ
ค่ะ ก็ให้ลูกค้าแวะมาอุดหนุน
ก็ อาใช่ค่ะ
พิกัดของพี่อยู่ที่ไหนคะ
ก็ อยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกแยกเป๊ปซี่นาป่าค่ะ
อืมแยกเป๊ปซี่นาป่านะคะ ก็ถือได้ว่าใครที่อยู่ในพื้นที่อยากจะมาอุดหนุนก็สามารถมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
รับรอง
ค่ะเข้มข้นหอมหอมอร่อย
อร่อยเข้มข้นนะหอมมากนะคะ
ชาเขียวนี่ขายดีมากเลยค่ะ
ชาเขียวขายดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นคุณฝนขอชาเขียวถุงหนึ่งค่ะ